เราเข้าใจทุกปัญหาสายตา จะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญนะคะ ยางูอึ้งโกยตักเพียน แก้ร้อนในเจ็บคอ ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ
ตลอด 3 ปีที่ผ่านมาต้องบอกว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นตัวแปรเป็นคีย์แมนสำคัญทางด้านการเมือง ที่กำหนดทิศทางความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองตลอด 3 ปีที่ผ่านมา ถึงวันนี้ผู้กองธรรมนัสมาสู่การจุดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจุดเปลี่ยนของการตัดสินใจว่าจะเลือกข้างไหนครับ
ที่แน่ๆตั้งแต่กันยาปี 64 ไม่เลือกข้างพลเอกประยุทธ์
64 กันอ๋อวันที่4อ๋อตอนนั้นที่
กันยา 64 เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีหันหลังกลับที่ไปเลือกพลเอกประยุทธ์นะครับเพราะกลายเป็นคู่ขัดแย้งไปแล้ว
ข้อหาขบฏ โอ้ ใช่ใช่
นะครับกลายเป็นคู่ขัดแย้งเนี่ยตั้งแต่3 กันยาแล้วสู่ที่พลเอกประยุทธ์เองก็ ไม่ต้องการให้ระดับร้อยเอกมางัดข้อกับพลเอกถูกไหม
พลเอก
ต้องชนะ
พูดอะไรนะ
ไม่แพ้